สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifting Disorder Podcast นะคะ Podcast เกี่ยวกับฟิตเนสแล้วก็สุขภาพนะคะ ที่จริงๆเราตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ต้นปีนะคะ จนตอนนี้กำลังจะสิ้นปีแล้วก็ได้เลิกในการเริ่มตอนแรกค่ะ
เย้
ก็แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ อ่ะให้ก่อน
ครับสวัสดีครับ ชื่อโอมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกี้นะคะ
ก็เราสองคนเป็นคนที่อยู่ในวงการฟิตเนสเนาะ ก็โอมเป็นเรียกว่าเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์ ฟิตเนสโค้ชอยู่ที่เบสแบงคอกนะครับ
โอเคค่ะ เหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น content creator ในสายฟิตเนสมา อันนี้น่าจะเป็นปีที่สาม กำลังจะเข้าเข้าปีที่สามแหละก็ได้เนาะ ก็แปลว่าค่อนข้างคุ้นเคยกับวงการฟิตเนสในประเทศไทยมาพอสมควรแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าเราอยากทำพอดแคสต์อันนี้ขึ้นมา เพื่อให้เป็นอีกช่องทางนึงในการกระจายข้อมูลสุขภาพที่บางคนอาจจะเปิดฟังในเวลาทำงาน เวลาเพลินๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ว่าจะฟังแบบตอนแบบล้างจานถูบ้านก็เหมือนที่เราฟังอ่ะเวลาเราฟัง
<laughs> ใช่
พอดแคสต์เราก็ฟังเวลาที่แบบทำอะไรเพลิน
ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอีกช่องทางนึงที่หลายๆคนน่าจะได้ประโยชน์กับเรื่องสุขภาพไปเหมือนกันเนาะ
ๆใช่แล้ว
อ่ะ เราคิดว่าพอดแคสต์ของเราเนี่ยจะมีเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็จริงๆพอดแคสต์เราที่ตั้งใจไว้อะเราอยากให้ความรู้ในในแบบที่ใช้คำว่าถูกต้องไหมมันก็ก็เสียงว่าใช้คำว่าถูกต้องก็ได้แต่ว่าแบบไม่เชิงแบบบอกไปว่าอันนี้คือถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะบอกทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็แนะแนวทางให้ปรับใช้ในแต่ละบุคคลเราจะไม่แบบ confirm ว่าแบบโอ้ทุกคนต้องทำแบบนี้นะต้องทำแบบนี้มันจะไม่ค่อย
ใช่
ใช่แนวทางที่เราต้องการสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าสื่อเรื่องฟิตเนสหรือว่าคอนเทนต์สุขภาพเนี่ย คนมักจะมองมันเป็นขาวหรือดำ เช่นถ้าทำอันเนี้ยจะแย่
ถูกต้อง
จะสุขภาพไม่ดีเลย แต่ถ้าทำอันเนี้ยจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่เราสองคนมองว่าเรื่องสุขภาพเป็นอะไรที่มันไม่ตายตัว สำหรับคนหนึ่งคนอาจจะแบบนึงดี สำหรับคนอีกคนหนึ่งอาจจะอีกแบบนึงอาจจะไม่ดีเลย อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่หลายๆปัจจัยมาก เราเลยอยากจะมองให้ตัว Lifting Disorder Podcast เนี่ยเป็นหนึ่งในช่องทางที่ให้คนเอาไปเลือกใช้ดูว่าอะไรเนี่ยมันเหมาะกับเราบ้าง อะไรไม่เหมาะกับเราบ้างประมาณนี้ค่ะ
ใช่
แล้วก็เราสองคนเนี่ยจะพยายามตัด episode นี้กันมากๆ แต่ว่าเราจะมีปล่อยตอนใหม่ๆออกมาเนี่ยด้วยความถี่เท่าไหร่ดีคะ
จากที่ plan ไว้ด้วยตารางชีวิตในช่วงนี้ใช้คำว่าก็อาจจะไม่ได้แบบว่างขนาดนั้นก็อาจจะประมาณเอ่อสองสัปดาห์ครั้งอะไรประมาณนี้เนาะหรือถ้าเกิดเราทำได้ต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามี
ใช่ค่ะ
feedback อะไรต่างๆขึ้นมาอาจจะทำแบบสัปดาห์ละครั้งหรืออะไรก็ได้หรืออาจจะทำแบบเป็นไลฟ์ก็ได้ให้คนแบบเข้ามา
อ่า ให้คนเข้ามาถาม
คิว แอนด์ เอ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีช่วงนึงเมื่อก่อนเหมือนกันที่เราทำในช่องทาง TikTok เนาะ ก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับเราเยอะเลย ก็ยังไงอันนี้อาจจะเป็น plan ในอนาคต แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็จะพยายามลงในช่วงแรกๆเนี่ย สัปดาห์ละหนึ่ง episode ก่อนทุกคนจะได้มีกองนึงเอาไว้ replay หรือฟังกันได้นะคะ แล้วหลังจากหนึ่งเดือนแรกเนี่ยเราคิดว่าจะลงทุกๆสองสัปดาห์ค่ะ สำหรับในช่องทางที่ติดต่อหรือว่าติดตามได้เนี่ยมีช่องทางไหนบ้างสำหรับ Lifting Disorder Podcast
ก็เราจะลงทั้ง YouTube เนาะ Instagram TikTok แล้วก็แค่นี้เนาะ Facebook อาจจะไม่ใช่ตลาดที่
ใช่ อาจจะไม่ใช่เท่าไหร่
เรา เอ่อ
คุ้นเคยเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่
คุ้นเคยสักเท่าไร อานึกออก
ก็จริงๆตอนนี้เราสองคนเนี่ยมีแพลตฟอร์มของตัวเองกันอยู่แล้วนะคะ อย่างของคุณโอมเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ โอมหวานใจ
ใช่แล้ว
ในทุกๆอันจะชื่อเหมือนกันนะคะก็ทั้ง
ถูกต้อง
Instagram แล้วก็ TikTok ส่วนของกี้ก็ชื่อเหมือนกันเหมือนกันก็คือกี้กี้กี้นะคะ เราสองคนมองว่า Instagram กับ เอ่อ TikTok เนี่ยมันเป็น short form video ซึ่งบางครั้งเราไม่สามารถที่จะอธิบายรายละเอียดบางอย่างได้ครบขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะเราเลยคิดว่า
ถูกต้อง เพราะว่าจริง ๆ ในวงการฟิตเนสอะ จริง ๆ แค่ ทุกวันเนี้ยเก้าสิบ
เก้าสิบวิอะ <laughs>
วิมันไม่สามารถแบบ cover สิ่งต่าง ๆ ได้ เพราะแบบบางคนสมัยเนี้ย โอเค เข้าใจได้ว่าการมาของ TikTok หรือว่า Instagram Reels อะไรก็ตามเนี่ย มันทำให้คนน่ะสามารถเลื่อนผ่านคอนเทนต์ หรือว่าแบบเสพคอนเทนต์ภายในแบบ ห้า วิ สิบ วิ ซึ่งพอมันเป็นเรื่องฟิตเนสหรือสุขภาพแล้วอะ การที่เราจะ เอ่อ ฟังอะไรแค่ สิบ วิ หรือว่าภายในแบบ เก้าสิบ วิ มันเป็นอะไรที่อาจจะไม่พอใน ในความรู้ที่เราจะได้ครอบคลุมในหลาย ๆ มุมเนาะ
ใช่ค่ะ บางครั้งเหมือนมันถูกตัดมาเป็นตอนนึงช่วงนึงอะไรอย่างเงี้ย การตีความต่างๆก็อาจจะตกหล่นหรือผิดพลาดไป เราก็เลยมองว่าช่องทาง YouTube เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องการเป็น long form video เนาะ ก็คือ
อืม
สามารถให้ข้อมูลได้ตั้งแต่แบบหัวถึงท้ายแบบมัดจบ แล้วก็ใครจะนำไปใช้ยังไงเนี่ย ก็จะได้สามารถมีข้อมูลที่มันค่อนข้างแบบครบองค์ประกอบมากขึ้นเนาะ ก็จะได้แบบเต็มๆเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
ถูกต้อง ใช่
ใช่ค่ะ ก็จริงๆ episode แรกก็แค่อยากทำความรู้จักกันมากขึ้นเนาะ ไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่ลึกหรือว่าแบบ
อือฮึ
detail เยอะมาก ก็แต่จริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราในทุกๆช่องทาง แล้วก็เป็นกำลังใจรวมถึงให้เราทำ เอ่อ ตัวพอดแคสต์อันนี้ที่เราก็ผัดมานานมากเลย
ใช่ นั่นแหละก็สิ่งที่เราอยากทำก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
จริง ๆ จริง ๆ มันมีพอดแคสต์ในเมืองไทยที่ทำเรื่องฟิตเนสอยู่บ้างเนาะ แต่ว่าเราก็อยากมาอุดรอยรั่วบางรูที่เรารู้สึกว่าเราอยากเสริมตรงนี้ หรือว่าบางอันมันแบบ misleading หรือว่าให้ information ที่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องมากขนาดนั้นให้มันดีขึ้น และทุกคนจะได้เห็นหลาย ๆ ในแง่มุมไม่ได้แปลว่าเราจะถูก
แง่มุม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ได้แปลว่าเขาผิด
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็แค่อยากเสนออีกในแง่มุมหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับช่อง Lifting Disorder Podcast นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถติดตามในตอนต่อไปได้เลยนะคะ เราจะลงในช่องทาง YouTube แล้วก็จะตัดสั้นๆบางส่วนเนี่ยไปลงใน TikTok กับ Instagram นะคะ ส่วน เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังตัว podcast ที่ไม่ต้องดูวิดีโอเนี่ย ก็ดูที่ทาง Spotify Podcast นะคะ Google Podcast แล้วก็ในอีกอันนึงอะไรนะ
Oh yes ถูกต้อง
อีกอันนึงอะไรนะ
Spotify Google
Spotify Google
ก็ Apple Podcast
แล้วก็ Apple Podcast ถูกต้อง ใช่ค่ะ
<chuckles>
ก็เผื่อเอาไปฟังกันเพลินๆเวลาเดินทางอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ใครที่มีหัวข้อที่อยากให้เรา cover หรือนำมาหยิบเป็น episode เนี่ย ก็สามารถทิ้งลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เราจะพยายามจดไว้แล้วก็มาเรียงดูเนาะ น่าจะประมาณนี้สำหรับตอนแรกค่ะ มีอะไรอยากปิดท้ายไหมคะ
บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ตอนหน้านะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กด
<laughs>
subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด episode ต่อๆไปของเราด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เย้